อ่า เราก็จะไปต่อยผักขิกนะคะ ตากับยายก็อยู่นู่น ไปเดินไป
อะไร
ตานะใส่ปุ๋ยข้าว
อะไรจ๊ะ เด็กมาอะไร
ข้าว
เหม็นเหม็น ขี้ไก่
ปุ๋ยไก่เด้อ
ขี้ไก่ ขี้ไก่เหม็น ขี้ไก่เหม็น
เอามานั่งนี่มานั่งนี่
แล้วก็ต่อยผักขิกนะคะ
มานั่งตรงนี้ยาย
อยู่ข้างบนตรงนั้น จุนโตก็อยู่ตรงนี้
อากาศมันอยู่หน้ามัน
ตกลงน้ำ
เอา ผู้ข่อยไปเบิ่งคน
นี่ค่ะ ที่เราเก็บได้
เห็นบุกไปไปดีใจไหม
ร่วงลงน้ำก็มี
อีมุยอะ อีว่าไห้ดีดีเลยไห้ดี ที่เป็นน้องอยากมาให้ด้วย ลูกโตมากก็ให้
ต่อกับยายอยู่ตรงนู้น
ไหนน้ำอยู่ไหนล่ะ โอ้ยเจ๊ดีเลยนะ ไหนน้ำอยู่ไหนน้ำกินอยู่ไหน หมดแล้วเหรอ หมดยังเอาขึ้นมา น้ำขึ้นมาที่ เนี่ยจับขา
ต่อยมือเดียว
หมากไป แล้วจะได้ยังสีเลย
โอเค โอเคมาเก็บกันเลยค่ะ ให้ว่าได้สิบหมากหรือเปล่ามานับดู พอสิบหมากหรือเปล่า
หมากมันตายมันจะมันอะไรเช่น
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
ไปยิน
ห้า หก
เนี่ยนะตาอย่ามานะ
หก เอามาใส่
ใส่ถุง
หก
อ๋อ
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า
มาทำไม
สิบหก
โอ้ยก็บอกว่าอย่ามา เรียกมา
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า
นั่งอยู่ตรงนี้
สิบเก้าลูกค่ะ
มดมันจะกัด เอออยู่นั่นแหละ
ยายถุงมาใส่ เฮ้ย
เอ๊ะ อีหมังใครอยู่เฉยๆ
ฮะ เอาอีกบ่
เอาแล้วเราได้อยู่ ไปตอนยายกินน้ำ บุรสิบหมากแม่นี่ ที่แรกไปซื้อน้ำเราอยู่นั่น ทานไม่ซื้อ นี่แม่นว่าสิบ่มีติเดียม
มีอยู่ ยังว่าต่อยลงมาแล้วมันเหลียวบ่เห็น
นะคือ มันจะไปไปมันสิ
หมอมันเขียวน้ำกันหมดนี่ โอเคค่ะ คนคนต่อยเหนื่อยแล้ว <laughs> ต่อยมือเดียว เห็นไป
บอกมีจังหวะ
ฮะ ฮะ
บ่เห็นจังหวะ
เอาเจซี่เอานี่ซี่เบิ่ง
โดนและติ
อืมโดนแล้วนี่
โดนไป
นี่ค่ะ
เอาแม่กูเป็นมาหล่น
<laughs>
<laughs> โอ้ย บ่เห็นหน่วยต้อยบ่หล่นก็บ่เห็นหล่นอีกว่านี่มันได้หยังเนาะ
ยายจะไป เห็นปะ
โอ้เขาจะมาเงินกูแต่บัดนี้
เห็นไป ยับไปอีกอะ ฮะ นี่แม่จะไปซี่ให้
โอ้ย จะบ่หน่วยอยู่แต่เอาหน่วยมองเป็นๆที่บ่มีติ
ต้อยหมดละทางนี่เป็นแปลนนี่แม่สองหน่วยมาเนี่ย
แม่นี่แหละ อันนี้มันอยู่ซื้อโพนมันมันเข้าไปยาก ย่านโพน
เนี่ยลงมาแล้ว ฮะน่ะเห็นยัง <laughs> เดินไป
บัวโพน เอามาตอนลงมาบัดนี้
อ่ะโชว์โชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ้าว
เอา เดี๋ยวหาไ่เจออีก
เล่นไปอย่างนี้
อะไรจะสอยให้ยาย ไม่หยาบเห็นไหมนี่ ไม่โดน
อย่ามานะ
นี่นี่นี่ลดละ
ไปทางไหนอีก มันต้องเลี้ยวไปทางรถไปทางนึง
<laughs> เอา แล้วแต่จะล่วงไป กองเชียร์เราก็ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตกลงน้ำมันฟูอยู่
ป้าเขาเลย ต้องเลยสามโมงกิโลตก
โอ้พอแล้วซ้ำนั่นค่อยไปเก็บเอา มันเดี๋ยวก็บ่เห็นอีก ค่อยมาต่อยเอาไหม จะกินมารุ่นน้ำตัว
สามหน่วย
เออ เออ มันเคี่ยปลายมันเนาะ ตัวก็เล่นยา ยายก็ต่อยผักคิก ยายบอกว่ามีห้าลูกหล่นลงไป คอยดูตอนไปเก็บจะได้ห้าลูกหรือเปล่า <laughs> แต่ลงน้ำมันฟูอยู่ลงน้ำ
งามงามหมดเลย แต่นั้นมา เจระบาด
แหวกแล้วแหวกข้าว <laughs> แหวกข้าวหา
โอ้ยค่ายสายเลย
ดู ดูคนขยัน หมดอ่ะ
อืมขยันจัง
เออ ขยันจริงๆ ขยันหรือขยัน
เฮียเฮียเฮียกำลังออกแล้ว จะบาดมือพอแล้ว
หญ้า ที่ตาเกี่ยว ตาจะเอาไปให้วัว
ก็บาดมือนี่แหละมือน้อยอ่ะ บาดมือเดียวก็บอกให้ ไปจับมันนะ จับมันแล้วมันมือบาดอ่ะ
หืม แล้วไปจับทำไม เออก็
ว่าเฮียข้อเดียวเฮียเข็มเลย
ยายจะเอาไปให้วัว เออ ตาเกี่ยวแล้วเนี่ย ให้จักหมากแม่
ยายไปเก็บไปวัว
ฟูอยู่ตัว
ไปเข้ารถนะออกไม่ได้อยู่นะ ปล่อยคาไว้นะ
<laughs>
เข้าไปแล้วออกไปได้ ตกหลุมแล้วนะ
ไปไหนกลับแล้วเหรอ
ไปใส่ละ โอ้ไปเลย
จะกลับแล้ว
เดี๋ยวคนหอน
สงสัยเฮียกลับก่อน
หอนไปแล้วหอนไปแล้ว
<laughs> ยายก็หาต่อ โอเคค่ะ
เพิ่น
เดี๋ยวเรากลับ สงสัยหิวนมแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปเถียงนาแล้ว อันนี้ก็ผัก
โอ้ยการห่วยห่วยไปสร้างแสงมันมากเลย
หมากผักขิกที่เราได้ค่ะ ประมาณยี่สิบกว่าลูกค่ะ เดี๋ยวจุนโตะไปแล้ว ตามจุนโตะไปนู่น สงสัยหิวนมแล้วเหนื่อยแล้ว ไปเถียงนา รอด้วย รอด้วย <laughs> โอเคค่ะ ไปพบกันใหม่นะคะ ทุ่งนากำลังเขียวขจี เออ bye bye ให้หน่อยเร็ว bye bye ให้หน่อย จะสั่นๆหน่อยนะ โอ้โหมีรถแรงด้วยแถวเนี้ย ถนนขรุขระมากยังมีรถแรง